วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราออกกันมา
หกโมง
หกโมงตรง แต่เราต้องนัดตีห้าครึ่งไง นัดตีห้าครึ่งเพื่อเราได้ออกหกโมงตรง ระยะทาง สิบสี่ กิโลนะครับ ปั่นมาจากบ้าน ตอนนี้ที่บ้านค่ายเนี่ยเขามี ทุ่งทุ่งปอเทืองนะครับ ค่อนข้างสวยเลย ก็ เดี๋ยวเราจะไปกันที่นั่นนะครับ โอ้ ถึงวัดหนองพะวาละ ข้ามไปฝั่งนู้นนะพี่ ไปได้นะเนี่ย ไป ถึงตรงนี้แล้วเราก็ อาจจะต้องดูแผนที่
ดูแผนที่นะจ้า
ไปก่อนไปก่อนไปให้ทะลุทางเส้นนี้ก่อน อากาศดีเว้ย โอ้บ้านหลังนี้สวยจังเลย ข้างหน้าข้างหน้าเป็นอันนี้นะ เป็นทางต่างระดับ โอ้ย อนาคตตรงนี้จะเป็นอุโมงค์สวนยาง จะอยู่แถวๆนี้นะ เหมือนจะเป็นแยกแรกอะพอออกจากแยกนี้แล้วอะ ดูมะพร้าวไปก่อน
โอ้ยลงขนาดนี้เลย นี่เราต้องออกทางเดิมแล้วมันมีทางอื่นนะ
เดี๋ยวเรากลับ เดี๋ยวเรากลับทาง เรากลับทางนี้พี่ เราไปทางวัด
ไม่หมายถึงว่ามันต้องเราต้องย้อนออกไปปากซอยหรือมันทะลุได้ก็ไม่รู้นะ
จริงๆมันทะลุได้พี่ อ๋อเราก็ไปทะลุทางนี้ได้ แล้วก็ไปออกทางบางบุตรได้
เออเราไม่ออกวังบุตรเดียวเพราะตรงนั้นมันทำถนนไง
อ่า ใช่
เราเลี้ยงมาตรงนี้ไง โอ้เจอแล้วเจอแล้ว เห็นแวบๆแล้วเดียว
เจอแล้วใช่ไหม
เห็นเหลืองๆแวบๆแล้ว
โอ้โห พี่ แสงแม่งโคตรสวยอะ
เรามามีหมอกพอดีเลย
ฮะ
มันรับกับหมอกโอ้
คุ้มจริง
ยังหมอกมันเหมือนยังมีหมอกอยู่เลยอ่ะ
เออ คือถ้าเรามาสายกว่านี้มันก็ไม่ได้นะพี่
โอ้ย
สวยไหม
ได้ได้อยู่ได้อยู่
เบิร์ด ช่องไม่มาด้วยอ่ะ
เออ
ช่างภาพไม่มาเลย
ไปถึงจุดที่เขาจอดเลย มันชื่ออะไรนะทุ่งปอเทืองนบางบุตร
หมู่หกหนองบัว
หมู่หกหนองบัวครับ
อ่านป้ายมาเลย
อ่านป้ายมา เขาเขาบอกอย่างนั้น
อ่านป้ายหน้าบ้านมา
เฮ้ยมันมีหลายจุดนี่หว่า สวัสดีครับ ไม่มีร้าน ใส่แมส
นี่เขาไม่ให้ขึ้นไปด้วย
เออ อ๋อมัน
อเมริกาโน่ร้อนสองครับ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
แล้วเดิมมันเป็นอะไรครับเป็นนาเหรอหรือเป็นอะไร อ๋อ
สวัสดีครับ
ปั่นเยอะเลย
มันจะอยู่นานไหมเนี่ย
นานดูอย่างนี้ยังยังได้อยู่เดือนนี้ได้อยู่ เดือนนี้จะได้ ต้องรีบมา
อืม
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวต่อไปเขาก็จะไถเป็นปุ๋ย
อ๋อ
อ่า
ทำนา
ใช่ใช่จริงๆมันก็มีต้นข้าวปากลายเนี่ย
อืม
จะไปไหนกันต่อคะ
ไปล่มไผ่ไทรย้อยรู้จักไหมเคยไปเปล่า
ร่มไผ่ไทรย้อย
อยู่แถวนู้นอยู่ฝั่งนู้น
ผมมาปิงอ่ะ
ตกคาคนาจะได้อะ
อุ้ยแล้วเราจะปั่นไปตรงนู้นกันบ้างไหมอ่ะ
อ่ะปั่นรอบไหน
ใช่
ปั่นรอบเลย
ถ้าแดดออกมาแล้วก็จะไม่สวย
ปั่นรอบ
ไม่รู้สิถามคนอื่น
ถ้าปั่นรอบกลับไหม
ตอนอุตส่าห์ตื่นเช้ามาตีห้าครึ่ง มึงยังไม่ออกจากบ้านกันเลย
เพื่อมาดูไอ้ทุ่งปอเทืองเนี่ยนะ
เหมยพลาด
เหมยพลาด พี่เบิร์ดพลาด
เบิร์ดพลาดที่เขาถ่ายรูป
มอไซค์นะ ไปไป เขาไม่ให้ลง มันมีน้ำด้วยนะ <laughs> ไปกับเขาไหมล่ะ <laughs>
ใช่ ขยายถนน
เออ มันก็สมควรทำถนนใหม่นั่นแหละ ถนนเส้นนี้มัน คนใช้เยอะอยู่
สร้างใหม่ก็ไม่มี
ห้าสิบห้ากิโล อีกแปดร้อยเมตร ระยะน่าจะอยู่ประมาณ เอ่อ ห้าสิบหกกิโลอ่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่
ได้หก